สวัสดีครับอยู่กับไทยวู้ดนะครับ วันนี้นะครับก็ได้รอบ การเปิดเตาอบนะครับ ซึ่งเรา ทำการอบไม้นะครับจำนวน 15 วันนะครับ เพื่อที่จะให้ความชื้นไม้เป็นไปตามสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมกำหนดนะครับสำหรับค่าความชื้นสัมผัสของประเทศไทยนะครับ ก็คืออยู่ในช่วงไม่เกิน 16% นะครับ แต่ว่าค่าความชื้นที่เราต้องการก็คือไม่เกิน 12% นะครับนี่เดี๋ยวเราลองมาวัดกันดูนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องตั้งค่า เครื่องวัดความชื้นเป็นการวัดไม้เนื้อแข็งนะครับ อันนี้ก็คือค่าความชื้นที่ ได้นะครับก็คือ 9% 10% นะครับ นี่ก็ 6% นะครับ 7% นะครับ ก็ได้ค่าความชื้นที่เราต้องการนะครับ เพื่อนำไป ทำเป็นประตูหน้าต่างนะครับต่อไปนะครับ ก็ ความชื้นไม้ก็ถือว่ามีความสำคัญมากๆเลยนะครับ ในการทำเฟอร์นิเจอร์ ในการทำประตูหน้าต่างนะครับผม สวัสดีครับ